สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำมาม่าชีสบอลแซ่บ
ทำสะดวกสบายสนุกสุขใจตามใจเรา อยากจะทำอะไรก็ทำเพราะนี่มันคือครัวของเราทำสะดวกสบายอะไรก็ได้ตามใจเรา จะกินได้ก็ได้ไม่ได้ก็กินก็ขอแค่เธอมาเข้าครัวกัน
ตอนนี้ช่องของเราก็จะกลายเป็นช่องทำอาหารไปแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากแดกกับแดกกับแดกกับแดกไม่ได้ว่าจะแบบโอ้โหจะมาแดกออกช่องอย่างเดียวจะมากินออกช่องอย่างเดียวก็คืออยากจะทำอย่างอื่นด้วยแต่ด้วยความที่ป่วยไปประมาณ2วันที่แล้ว3วันที่แล้วนอนเลยอ่ะนอนยาวตั้งแต่เช้ายันเย็นยันดึกตื่นมาเป็นอีกวันหนึ่งเลยคือนอนยาวมากท้องเสียนี่ไงเป็นเพราะกินเยอะหรือเปล่าเลยท้องเสียมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันดีกว่าเนาะสำหรับเมนูเนี้ยเราไปเห็นมาใน IG ซึ่งเห็นฝรั่งเขาทำเฮ้ยเอามาม่าไม่สิเขาต้องเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่เราเรียกว่ามาม่าเพราะมันสั้นดีไงจริงๆก็ใช้มาม่าของยี่ห้อเขาแหละแต่เขาไม่ได้จ้างนะครับ no sponsor แล้ววันนี้ตัวเนื้อชีสบอลของเราก็จะใช้เป็นเนื้อกุ้งปกติก็จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนี้เราจะเป็นเนื้อกุ้งชีสอยู่ในกุ้งที่คลุกมาม่าฟังดูก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ทำตามก็ไม่น่าจะยากแต่มั่นใจแน่นอนว่ามันจะต้องออกมาดีเพราะอะไรช่วงนี้ก็ทำมาแล้วดีหมดนะครับ <laughs> มั่นใจแปลกๆนะมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าเนื้อกุ้งสดไข่ไก่3ฟองพริกไทยป่นและเกลือมอสซาเรลล่าชีสแป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะแป้งอเนกประสงค์สำหรับชุบทอดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาถึงเวลาที่เราจะมาทำและตื่นเต้นเราก็จะเอาเนื้อกุ้งทั้งหมดที่เราแกะเปลือกแกะหางแกะขาแกะอะไรออกมาไว้บนเขียงเลยแล้วก็ ทำการสับ ก่อนสับก็อาจจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่ขโมยในร้านมา นี่เราก็สับจึ๊ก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 จึ๊บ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 ไม่รู้เหมือนกันเคยเห็นเป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่าแต่เห็นเขาทำกันจึ๊ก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 อย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าจะหั่นแบบเด็กดี อย่างนี้คือแบบเด็กเขาเรียกหั่นตรงไหนวะเราก็จะสับให้มันเป็นเนื้อละเอียดเหมือนเนื้อหมูสับอะครับ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะเราก็จะเอากุ้งของเรามาผสมกับแป้งแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยโดยพริกไทยแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทีเด็ดของเราที่จะทำไม่เหมือนสูตรที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันเพราะเราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปให้มันกลายเป็นชีสบอลแซบนั่นเองเอาพริกไทยเติมเล็กน้อย ไม่ต้องเล็กน้อยหรอกชอบกินพริกไทย เกลืออีกนิดนึงถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ใส่เครื่องมาม่าก็ใส่เกลือเข้าไปนะแต่เราจะใส่นิดเดียวพอเพราะว่าเราจะเติมเครื่องมาม่าเข้าไปด้วยใส่สัก ประมาณครึ่งซองก็น่าจะพอละมั้งกลัวมันจะเค็มปกติมาม่าเขาทำมาเพื่อแบบต้มๆอ่ะนะ ใส่พริกเผาไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันจะได้กลายเป็นต้มยำไปเลยละ <laughs> ต้มยำชีสบอล เราเอาสูตรฝรั่งมาแล้วก็มาทำให้มันดูไทยขึ้นอ่ะใส่ไปสักครึ่งซองอย่างละครึ่งซองอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่แสบคือมือแสบมือมากโอ้หอมมากเลยอะ <laughs> หิวมาม่า <laughs> ได้กลิ่นแล้วหิวมาม่าทันทีโคตรหอมทีนี้เราก็จะมาใส่แป้งเพิ่มไปนะครับอันนี้ก็เป็นแป้งมันนะเราจะใส่ไปประมาณครึ่งช้อนนะครับประมาณนี้นะใส่มาแล้วนี่เราก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะเหมือนทอดมันปลากายอะไรอย่างงี้ <laughs> ขั้นตอนต่อมาก็เอามอสซาเรลล่าชีสมาหั่นเป็นเต๋าๆก็ไม่ต้องใหญ่มากเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อกุ้งมาแบะออกจับชีสใส่เข้ามาแล้วก็ม้วนเลยจริงๆมือเราก็ต้องเปียกสักหน่อยหนึ่งนะมันจะได้ไม่เหนียวติดมือนะครับทีนี้ก็จับม้วนเลย ม้วนให้กุ้งกบชีสให้หมดอ่ะอย่าให้ชีสมันแฉลบออกมาหอมมากเลยอ่ะนึกถึงมาม่าโคตรหิวมาม่า <laughs> ดมไปดมมาก็หิวมาม่าเราก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้ หน้าตาก็อาจจะพิลึกพิลั่นหน่อยเราก็ทำไปเลยหลายๆก้อนนะครับอยากกินกี่ก้อนก็ทำไปเสร็จเรียบร้อยก็ได้มาอย่างที่เห็น5ก้อนแล้วอีกก้อนหนึ่งนี่เป็นก้อนที่เราทำโดยที่ไม่ใส่ผงต้มยำอยากรู้ไงว่า original จะรสชาติเป็นยังไงขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาไอ้ก้อนที่เราทำเสร็จเนี่ยมาชุบแป้งก่อนนะครับชุบแป้งเสร็จปุ๊บก็เอาไปชุบไข่ต่อ พอไข่ชุ่มปั๊บก็เอามาชุบ มาม่าที่เราทำเป็นผงๆแล้วนะก็ทุบแหลกบีบเองก็ได้หรือไม่ก็ใส่ถุงซิปล็อกทุบแล้วแต่นะอยากทำวิธีไหนก็ได้หมดเลย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้1ก้อน เสร็จแล้วเราก็จะเอานี่เลยมาทอดซะให้เรียบร้อยใส่ลงไปใส่ไวๆเลยเยอะน้ำมันก็ร้อนมากแล้วก็รอน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับแล้วก็ทยอยใส่ลงไปเลยชีสบอลของเราอันนี้ของแถมมันต้องยืดแน่เลยไม่น่ารอด ทีนี้ก็คนอย่าให้มันไหม้อะจริงๆทอดกับหม้อก็ได้นะครับมันก็จะได้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะอะไรอย่างนี้แต่อันนี้เราก็ไม่มีหม้อนะไม่มีหม้อเล็กๆกันมีแต่หม้อใหญ่ๆก็ใช้น้ำมันพอกันอะข้อดีที่เราใช้กุ้งทำวันนี้มันก็สุกง่ายไงไม่ต้องรอให้แบบว่าโอ้ยมันจะสุกถึงตรงกลางหรือเปล่านะก้อนมันใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยกุ้งสุกง่ายดีข้อเสียคือก็จะแพงๆนิดนึงนะครับมันก็จะแพงๆหน่อยๆเอาอีก2ก้อนแปลกปลอมออกไปก่อน ชีสทอด หวานหวานเบื้องหลังมือวิเศษหยิบไปแล้ว โอเค น่าจะได้แล้ว สภาพก็เป็นสีแบบนี้แหละ โอเค ปิดไฟตักขึ้นเลยแล้วกัน โอ้อันนี้ชีสทะลุออกมาเลย3อันโอ้ยดูดิ ชีสปุดออกมาเลย4อัน5อันแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนไม่ใช่รสแซ่บโอเค สิ่งที่เราทำต่อมาก็คือรีบแต่งจานนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รีบแต่งจานเนี่ยมันอาจจะเหี่ยวได้ <laughs> ชีสมันอาจจะไม่ยืดไงโอเค เราจะเลือกสัก3หรือ5ก้อนนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะเยอะกับขนาดจานเล็กๆของเราหรือเปล่า เริ่มจาก3ก่อนเลย หรือ4ดี3 3แล้วกันเนาะอ่ะเอา4ดีกว่า วางข้างบนอันนึงนะครับผักชีเสียบเลย วันนี้ไม่ได้ใช้ใบมิ้นท์อีกแล้วนะ เสียบตรงไหนดี ผักชีใหญ่มาก <laughs> ไม่น้อยละใหญ่ เสียบไม่ค่อยจะได้เลยอะคือมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ เราจะเอายังไงดี หรือเราจะไม่ใช้เลยดีนะ ไม่ค่อย work อ่ะเอา2ใบ แปะตรงจานนั่นแหละคำๆมินิมอล <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> แปะ ใบก็เหี่ยวๆ รีบมาชิมกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะไม่ยืดนะครับ เริ่มเลยจากอันแรก <laughs> ยืดมาก แล้วเส้นมาม่ากรอบมาก อร่อย ตัวของเนื้อกุ้งก็เป็นรสต้มยำ แต่จะออกเค็มนิดนึง พ่อของยืด ยืดยาวมาก เราจะกินแค่ก้อนเดียวนะ แล้วเดี๋ยวจะให้หลังกล้องของเรามาบอกรสชาติว่าเป็นยังไง ส่วนตัวเราคิดว่า อร่อยอยู่นะ แต่จะออกเค็มไปสักนิดนึง ถ้าใช้เป็นผงลาบผงอะไรเงี้ยอาจจะดีกว่า มันจะมีผงลาบยี่ห้อหนึ่งที่มันออกไม่เค็มขนาดนี้ แต่อันนี้มันเป็นผงมาม่า มันก็จะเค็มๆนิดนึงนะครับ ลองไปทำตามกันได้นะสำหรับน้องๆนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากกินรสต้มยำก็ใส่แค่เกลือกับพริกไทย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะกินรสต้มยำ รสแกงเขียวหวานรสอะไรก็แล้วแต่ที่ผงมาม่ามันมีอะครับ <laughs> ก็เอามาใส่ๆนะ แต่อาจจะไม่ต้องใส่เยอะมากเพื่อให้มันไม่เค็มมากเท่าไหร่ แต่อันนี้มันก็เค็มนิดนึง เค็มไป นิดนึงอ่ะ แค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าใส่น้ำตาลตัดได้จะดีมาก แต่ไม่รู้ <laughs> ใส่น้ำตาลเดี๋ยวมันไหม้เนาะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอดเลยนะครับ ดีใจที่ทุกคนชอบเราทำอาหารแล้วเราก็จะทำต่อไปนะครับ ทั้งที่ทำอาหารไม่ได้เก่งหรอกนะ แต่ อยากกินอะไรก็เอามาทำให้ดูนะครับ เผื่อว่าคนอื่นจะอยากกินด้วยแล้วก็ลองไปทำตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอาหารเก่ง แต่ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ อร่อย ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ้าว เราไม่ใช่รสชาติเป็นไงหุยดูดิชีสเยอะมากอะ
อร่อยอ่ะ ไอไม่ใช่รสต้มยำอ่ะอร่อย
สุดยอด
อื
ไม่ใช่
ม เลือก
ยืดมากอะ ยืดเป็นเมตร